ขอโอกาสจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครูบาบุญชุ่มญาณสังวโร เหตุการณ์นะครับที่ลูกศิษย์ลูกหาฝั่งชาวไทยได้ฝากให้ผมเนี่ยนะครับ ได้แปลจากคลิปเหตุการณ์เช่นในขณะที่ท่านออกถ้ำเนี่ยได้เกิดเหตุอัศจรรย์ใจนะมีทั้งเทวดาภูตผีวิญญาณและ พระสงฆ์จากไทยใหญ่นะมีเจ้าสุคำนะเป็น องค์นำไปนิมนต์ในขณะนั้นเนี่ยนะครูบาเจ้าเนี่ยก็ถูกนะสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็คือสิ่งที่เป็นสิ่งลี้ลับเนี่ยนะก็ได้ทำการนิมนต์เช่นกันแต่หารู้หรือไม่ว่าก่อนจะเข้าถ้ำเนี่ยครูบาท่านได้บอกว่าวันหนึ่งถ้าเราอยู่ครบ3 ปี 3 เดือน 3 วันแล้วเราจะออกมาเนี่ยขอให้ทุกคนมีสติเพราะตอนนั้นจะผีวิญญาณแดน3แดนโลกธาตุเนี่ยก็จะมาแย่งชิงนิมนต์เรา ถึงเหตุตรงนี้นึกได้เลยว่าท่านบอกกับหลายคนว่าให้ทำโลงศพเป็นหินนะแล้วก็เก็บใบชาไว้นั่นแหละครับถ้านะวันนั้นครูบาอาจารย์ที่ไปนิมนต์หรือพระสงฆ์ไทยใหญ่ไปนิมนต์ไม่มีสติเนี่ยก็อาจจะนิมนต์ไม่ได้ท่านก็อาจจะละเลยในถ้ำเมืองแก่ดนี่คือเหตุการณ์ล่าสุดนะก่อนที่จะนิมนต์ท่านออกมาจนถึงวันนี้คลิปนี้ได้ถูกแชร์ หลายๆที่และก็ผมนำมาแปลบรรยายเป็นภาษาไทยให้ทุกท่านได้รับชมคลิปนี้นะเป็นประสบการณ์ตรงและมีอีกคลิปหนึ่งนะซึ่งเป็นคลิปที่ท่านปลงผมแล้วก็ผมท่านนะมันมีการนะขึ้นมาอย่างอัศจรรย์ตรงนี้ก็มีประสบการณ์จากครูบาอาจารย์ที่ไปนิมนต์นะครับวันนี้ลองชมดูนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ
ทุกค่ะตัวสาวเขา
ตั้งรถป้ามันน่ะ
ย้อนไว้สาเหย้อนถามอินค่ะเมื่อกับปัง
เออ
ครูว่าบอลได้ทำเขาเป็นค่ะ
เป็นอยู่ในเขาฟังยามมดมันจะฮับเป็นหมอก็เอาไปกา ถึงที่ว่าเตลูกใน มันลูกไหลมันจะว่าผีเขาสันไว้ในว่า
อ๋อ
เขาอันกันยองให้มันปีในทางที่ป้าจะแสงอย่างน้อย
อ๋อตัวสาวค่ะหลัดในตัวทบอินค่ะให้ตะกาเลยจ้วมค่ะ
เราพวกกึ่งกลางเข้าก็หันก็ คอกโหเมื่อกินหมากแห้งน้ำเดียวอ่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
อย่างในป้าเหลียวนั่งนี่แหละ
อ๋อ
อยู่ห้างกล้วยเนื้อทำได้ง่ายเนาะ
อ๋อค่ะค่ะ
เพราะปรมีสูงเต้ๆได้อยู่ได้
อ๋อค่ะค่ะ
อะไรอ่อนกันป้างแต่เมื่อวานได้ตั้งผีตั้งก้นหิมกันในนั้นแต่ว่า
อ๋อค่ะค่ะ
เมื่อได้เขาทำของรัฐเจ้าขันทีว่า พวกเขาออกมาแล้ว สู่สติด้านหน้าเนี่ย
อ๋อค่ะ
ตั้งผีตั้งก้นจะหิมกันในว่าได้
อ๋อค่ะอ๋อค่ะอ๋อค่ะ
ในหิมันเต้นะ
อ๋ออ๋อ
ปางได้กำได้สองกำได้สามกำได้ เฮ็ดอะไรปางแต่เดียวว่าเฮ้แต่เฮาบ่มาจอดปีจอดโกนแน่ง่ายๆไม่เสียแล้ว เข้าบ้านเนิ่นนั่นก็ได้ไปขึ้นก็ง่ายๆไปลงมาก็ง่ายๆมันก็เกี่ยว
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
มัก
กำค่ะข้าไปย้อนถามอินอัน เจ้าสาวเขาปั้งให้เลยผีคำใครปันกว่านั่นในเจ้าสาวเขาได้ไก่ตึกยองเตรียมไรค่ะ
ยอมไรเอาถามป้า
เจ้าสาวเฮไผค่ะเจ้าสาวเฮ
เจ้าสาชุบทำแหเจ้าแสนน้อย
เจ้า เอาเจ้าสาวน้อย
เจ้า เจ้าตู้ครัวเสียงไง
เอากูว่าเสียงให้ค่ะ
เจ้าสามบอกอยู่เอ
เอาค่ะเอาค่ะเอาค่ะ
ก็มาปัก
อ๋อ
เฮ็ดไหนก็ไม่เลยเอาเตียน อายธรรมเกียงตุงปันเตียนมาว่ะ เจ้าเกียงตุงเขาเลยเอา ในเป็นเตียนอายธรรมค่ะ เพราะเฮ็ดไหนก็สติเทศเข้ามาก็ เจ้า ครูบาเสียงลาอยู่ดีว่า อายธรรมอยู่ดีว่า เฮ็ดไหนมันจะถามได้ไหนก็ต้องได้ยุกไล ต้องได้ลุกไลอ่ะ
นักแฮงเหมือนค่ะ
โอ้ นักอ่ะ ว่าเจ้าสาทัดตัวว่า สามปานั่นแหละ ยองพระต้องเลยดีๆ อ่ะ ยองพระลิบเนี่ยมันได้
โอ้ โจ้มา โจ้มาค่ะเนาะ เป็นอันหลากหลายกวนค่ะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ จมจม
เป็นน้ำมหันต์เนี่ย มหันต์เนี่ย